ครับเมื่อนี้เข้ามาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์ พิมายเด้อพี่น้องเด้อ ไปดูไปชมกันเลยครับ ปราสาทหินพิมายเป็น ศาสนสถานที่สร้างขึ้นใน พระพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ตั้งอยู่อำเภอพิมายนครราชสีมาคำว่าพิมายน่าจะมาจากคำเดียวกันที่ว่าวิมาย อ๋อพับพลาเปลืองเครื่อง โอ้มีที่มาพี่น้องเลย เป็นหม่องเพิ่นนั่นประกอบพิธีทางศาสนาได้พี่น้องเนี่ย พับพลาเครื่องพะนะ หม่องเพิ่นนั่น มันมาประกอบพิธีทางศาสนาพะนะ โอ้ของเก่าของโบราณเลยพี่น้อง สมัยขอม สมัย พระเจ้า สุริยาบ่วรมันที่หนึ่ง โอ้พี่น้องงึดเนาะเขาเจ้าเฮ็ดได้ เอาหิน มาต่อกัน เอาหินมาว่างโอ้เก่งคนสมัยกี้ โอ้ จักพันปีมาแล้วบู้เนาะ โอ้งามเด้ งึดคัก งึด โอ้มีหลายห้องหลาย ครับเด้อพี่น้องเด้อพุ่น มีหลายห้องหลายครับอยู่ เดี๋ยวเขายางเลาะๆเด้อ ไปเขายางเบิ่งรอบๆพี่น้องโอ้ งึดก็เจ้าเฮ็ดได้เนาะ โอ้คนโบราณนี่เก่งว่ะ เบิ่งดู คันบ่พักลงมานี่สิงามอยู่เด่นเนาะเป็นซุ่มเป็นหยังไปซั่น โอ้ย มันเอาก้อนหินมาว่าง มันตัดหินมาจะใส่ โอ้ เก่งคักว่าคนโบราณนี่ก็ได้ เบิ่งดู โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้เงืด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  มองเพิ่นประกอบพิธีทางศาสนาครับสมัยนั้นขอมเด่นสมัย เขมรนั่นแหละสมัยขอม โอ้ โอ้ คักบัว สะอ่อนโอ้ นี่ดีเพิ่นเจาะหูวางสีได้นี่ เพิ่นยกมาตอนนั้นเพิ่น สิแม่นเหล็กเสียบ ยกมาว่ะคือ โอ้ งามเหลือหลายพี่น้องงามเหลือหลาย งามงามมันมีหลายบ่องพี่น้องไปเบิ่งอีกบ่องนึงเฮาไป โอ้
อ่ะสมัยก่อนมันได้ตรงนั้นเป็นหิน
โอ้เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่เด้นี่ฟิว
รับตาเครื่องทรง อ๋อที่เปลี่ยนผ้า
บ่แม่นที่ประกอบทางศาสนาบ่ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอีดีว่ะ บ่แม่น
ทางศาสนาภายใน
เออ เป็นเฮ็ดพิธีกรรมทางศาสนา นู้หลวงใหญ่มันพูดที่มีโดมมีปราสาทในทางพุทธ อันนี้เป็นอะไรเฟิร์ส สะพานนคราชปาดโท โอ้ เป็นบันไดไปสู่ปราสาทพี่น้อง โอ้เป็นรูปกากบาท มันเป็นการให้กับไอ้ยังก่อสร้างใน ศาสนาฮินดูพะนะ เป็นอันทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับ โลกสวรรค์กับสวรรค์ โอ้ ประตูทางไปสู่สวรรค์ โอ้งามพี่น้องงาม โอ้ยมีนกอันนั้นพ่อนนกหัวขวานฟิวฟิวดูนกหัวขวาน คุณนกหัวขวานพี่น้อง โอ้นกก็งามบัด โอ้งามงาม อยู่ใกล้บ้านซื่อแต่บ่เคยแวะพี่น้องโอ้งามคัก นาลายบรรทมศิลป์ก็มีว้า ซุ้มประตูแล้วก็แพงแก้วพะนะนี่เด้อ โอ้เป็นรูป ซุ้มประตูโคปุระ โอ้เป็นแกนกลางของกำแพงแก้ว มีทั้งหมด4ด้านโอ้มารูปกากบาทพี่น้อง เบิ่งดู มีนารายณ์บรรทมศิลป์ด้วยเด้ เพิ่นบ่รู้ว่าของเก่าคือของใหม่พี่น้อง น่าจะเป็นของเก่านั่นล่ะโอ้ยมันเฮ็ดได้งามคักว่ะ เก่ง โอ้พี่น้องตะเงึดตะงออีดี โบราณเพิ่นโอ้นี่เพิ่นเจาะหูมา เพิ่นแบกเอาไม้สอดแบกมาเด้นี่เนาะ โอ้โธ่โอ้ โอ้ สมัยนั้นเนาะโอ้ยเงึดพูดไว้ปาดเสาพี่น้องเอ้ย คักขนาดวะ เป็นรูปกากบาทคือเพิ่นว่าอีหลีเพิ่นเด้อ โอ้สอนสอนพี่น้องสอน สอนสอนเลย มาเบิ่งเด้อใครบ่เคยเบิ่งบ่เคยเห็นพี่น้อง ผมก็บ่เคยมานี่แหละอยู่ใกล้บ้านซื่อ นี่ขับรถผ่านนี่คือ โอ้ โอ้มันมีหลายสั้นหลายมองด้วยพี่น้อง โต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 ขักขนาดวะ โอ้ พุ่นยาวหอดพุ่นเด้ ตรงนี้ โอ้อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นลาน ศาลาทางเดินอ๋อมันทางเดิน เชื่อมต่อประตูทิศใต้ และระเบียงคด คัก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  โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ขนลุกเลยเด็เข้ามาในนี่ขนลุกเลยพี่น้อง ไม่เป็นวอลเลนได้ของดีๆเด้ ของจริงเลยเด้ขนลุกเลย โทษโทษโทษ โอ้เก่งคักว่ะ งามงามงามพี่น้อง เบิ่งดู งามคักโทษโทษโทษ มาเด้อพี่น้องนี่ปราสาทหินพิมายนี่เด้อ นำมาเด้อ ใครบ่เคยเห็นก็ได้ ใครบ่เคยมาเที่ยวมาเบิ่งเด้อ อันนี้ซุ้มประตู และระเบียงคดค่ะนะ โอ้ โอ้นี่มันหยังบุเนี่ยเพิ่นเอิ้นหยังบ่นี่เห็นไหมเห็นไหม คือจังสิงโตคือจังนี่ มีคนฟ้อนผมพร้อม งามพี่น้องงามครับ โอ้คักว่ะ ว่าหันผมยางเข้ามาไหมนี่ไหมยางมาหันไหม ขนลุกซ่าเลยไหม ว้า โอ้โอ้ดีครับนี่ดิมันเฮ็ดหยัง หลุมบรรจุวัตถุมงคลว่าซะ โอ้เพิ่นไปเข้าไปได้ นี่ คือสิแม่นคนจิกไปเบิดแล้ววัตถุมงคล ภายในพบแผ่นทองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน8แผ่นโอ้โธ่ โอ้มันเก็บไว้อยู่อัน พิพิธภัณฑ์ครับเก็บไว้อยู่บ่โดนจิกไปดอกว่าใดเก็บไว้อยู่พิพิธภัณฑ์พิมายเด้อ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสินำไปเบิ่งให้ งาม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 พี่น้องโอ้ อันนี้ไปได้บ่ ไปได้คือกันเด้ เพิ่นย้านมันถล่มเพิ่นนั่นมาดามไว้ โอ้ดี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  บูรณะปฏิสังขรณ์ไว้โอ้ยนี่แผ่นจารึกก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย เป็นภาษาขอมเด้ เขาอ่านบ่ออกดอก ดู มันติดอะคริลิกไว้ มันหยาดมันหลบมันเลื่อนหยาดคนไปถูไปทีไปไถมัน โอ้ผู้ใดอ่านออกมาอ่านให้ฟังเลยเด้อพี่น้องเนี่ยมันแปลว่าจั่งใดเนี่ย เห็นบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย นารายณ์ผสมมันนารายณ์บรรทมศิลป์ นี่ก็มี โอ้โถโถโถงาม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  โอ้ ได้รูปปั้นได้ใส่นี่
แน่
ไปดูตัว มีการยังนี่นี่มีคำอ่านอยู่ขออนุญาตเดินไปอ่านเด้อครับ ปางพรหมทัตปางพรหมทัตอันนี้นี่นี่ เข้าดูได้ไหมเนาะ โอ้ พี่น้องมาเบิ่งเด้อ โอ้ยมาขนลุกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยงามงามงามพี่น้อง เห็นบ่คน นกพิราบ งามงามสาธุ โอ้ยเบิ่งดู งาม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 พี่น้อง โอ้สะวันสะวัน โอ้โห เย็นเย็นพี่น้องเข้าไปนี่ งามคักงามเนี่ย มันจะเป็นทางยางอ้อมได้เด้นี่ โอ้ สมัยพญา สุริยาวรมัน ที่หนึ่งบ่ โอ้สวยสวยสวยงาม เข้าไปหันคนลุกท่าเลยวะ <laughs> มาดูนี่นะมา นารายณ์บรรทมศิลป์น่ะเห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่ อันนารายณ์บรรทมศิลป์ โอ้นี่หลุมมีอย่างน้อยนี่มองไปเก็บของขลังเพิ่นบ่ โอ้ ดูพี่น้อง มาพาไปดู โอ้มันติดอันนี้มันติดฝ้า มันติดฝ้าไว้กันนกพิราบ โอ้ยงามพี่น้อง บ่มีคำบรรยายเลย สวยงามขนาดเลยคน โถ่โถ่โถ่ งามคักงามเนี่ย โอ้มาเด้อพี่น้องนี่ พิกัดอยู่อำเภอพิมายเด้อ งามคักพี่น้อง สาธุ งามคักงามเนี่ย ลองดู โอ้ พูดมันต่อไปพุ่นก็มีอีกได้พุ่นทั้งพุ่น ทั้งพุ่นก็มีอีก เดี๋ยวทั้งพุ่นก็มีอีกพุ่นพุ่นพูดเข้าได้ยางทั่วล่ะ เดี๋ยว เอาที่ร้านของนี่ก็งาม โอ้พุ่นมีไปอีก ทางหลายเลยทางพุ่นก็มีอีก
เป็นอาณาจักรติ
ทุ พุ่นทางพุ่นก็มีอีกโอ้หลายหลาย มีเติมงามพี่น้อง เอาไฟติดแล้วคนเปิดไฟมาให้แล้ว หันว่ามีไฟเด้
มีกล่องวงจรปิดติ
มีคนยันขโมย มันเป็นของล้ำค่าของโบราณโลก คนอาจจะมาขโมย โอ้งาม งามคักงามคัก เบิ้งอันนี้เพิ่น สลักเป็น รูปนั้นรูปนี้ เพิ่นเอารูปหยังเนาะเนี่ยผมก็บ่ฮู้จักคือกัน นี่ ก็สิคือจังพระก็ว่าบ่แม่น โอ้ ระวังหินหล่นพันนะ เนี่ย ของเพิ่นประกอบ พิธีกรรมทางศาสนาบ่ อันนี้เพิ่น ห้ามผ่านห้ามเข้าเพิ่นย่านมันทับพี่น้อง โอ้ หุ่นปราสาทเพิ่น โอ้ งึดเนาะพุ่นน่ะ มันแกะสลักได้เสยไหมทึ่งๆพุ่นไหม โอ้งามว่ะ งามงามงามพี่น้อง โอ้พุ่น ถ้าพุ่นก็มีอีกพุ่นงามไปบ่ถอยเลยบัด นี่พี่ พุ่น อันนั้นสงสัยเพิ่นนั่น ประกอบบ่ได้เพิ่นสมัยเพิ่นแบกมาเนาะ โอ้ เดี๋ยวผมจะย่างไปเบิ่งเถอะ มันเป็นหินศิลาแลงเด้ พี่น้องเบิ่งดูโอ้เป็นพระพุทธรูปนั่น เป็นศาสนาฮินดูเด้ มันวางซั่นน่ะ โอ้มันของเก่าเด้พี่น้อง ต้นตาลนี่ยามคือดิเวอร์เด้ผู้ใดมานี่ ยาวโอ้คน ซีเมนเพิ่น ขนมาไว้เด้ พี่น้อง โอ้ โอ้ งามคักพี่น้องงามคัก โอ้ เดี๋ยวผมพา เดินดูโดยรอบๆครับ ต้นทำสานี่ก็ใหญ่ว่าหั่น โอ้ จักร้อยปีพันปีแล้วอู้นั่นต้นนี้ก็ได้นี่ โอ้ยบ่ต่ำก็ร้อยเด้อนี่ ต้นทำสา โซ่ๆงามๆพี่น้อง เดี๋ยวผมพาสิพาเบิ่งรอบๆโอ้งามคักงามครับ พิกัดอยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับเด้อ มาดูมาชมได้เลย งามงามงาม คุณทางพี่ก็มีคุณ ยังบ่ไหวแล้วพี่น้องแดด คนบ่ไหวแดดว่ะ โอ้ต้นท่องกวาวต้นจานก็มีพี่น้อง อันนี้ก็ว่าต่ำกว่า100 ปีดอกนี่ ใหญ่คือกัน โอ้ งามพี่น้องงาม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  มึงดู โอ้ สะออนพี่น้องสะออนคัก งามคัก คักหลายเด้อพี่น้องคน โอ้ ที่ไหนขึ้นไหนว่าทางนี้ขึ้นไปดูพี่น้องไป อึบอึบ ขึ้นระวังเด้อ โอ้เป็นทางยางเดินรอบเลยพี่น้อง นี่เดิน สามารถเดินอ้อมไปพุ่นไปพุ่น อ้อมมาไป งามคักงามเนี่ยพี่น้องโอ้ คักคักพี่น้องคักไปเอา คุณได้ไปต่อเอ้างานขอบบ่ได้เด้ โอ้ โอ้ มันก็นี่เนาะหินแตก ก็โดนเนาะพี่น้อง โอ้โห เพิ่นเอาเหล็กสอดไม้สอด แบกมาใส่ งามงามงามพี่น้อง งามคักว่ะ อธิบายบ่ถูกเลยงาม สังเกตแล้วแต่ละ ซุ้มประตูที่มีแบบนี้เลยที่แทบจะเบิด ทุกอันเลยเนี่ย งาม เพิ่นเฮ็ดเป็นภาษาขอมคือได้บุญก็ได้ งามงามงามพี่น้องงาม นี่ทางยางมันยางออก มันเพิ่นเดิน ออกแบบดีพี่น้องประตูนี่ตรงกันเป๊ะเลย โอ้ สมัยตะกี้เพิ่นมีเรดาร์ติมันนี่ตรงคักกันคักประตูนี่ตรงกันเป๊ะเลย ได้เหลี่ยมกันเบิดเลย สอน เก่งคักเก่งคัก หลุมมันเพิ่น หลุมทองคำเพิ่นว่าน่ะนะ ประตูตรงกันหมดเลยงาม เก่งแท้ว่ะ โอ้ บ่แพ้ ก็ไปปราสาทเขาพนมรุ้งเลยนี่ เก่งคักงามคักพี่น้อง โทษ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  โอ้ โอ้ ข้างเรือต้นไม้ ร่มรื่นดีอยู่เลย จำได้ว่าพี่น้องตอนผมย่างเข้ามานี่นะ ขนลุกซ่าเลยผมมาฮอดหม้องนี้ โอ้ โอ้ส่วนทำซาก็ได้พี่น้องคน ใหญ่กระทึกเลย โอ้ โอ้ สอนต้นทำซาบ่เนี่ย คักขนาด งามๆพี่น้อง โอ้ เอาการอยู่ยังเมีย ผมมาสุดนี่อันนี้เนี่ยเห็นว่าประตู ตรงกันเป๊ะเลยพี่น้องเก่ง ว้าวมันเฮ็ดได้เฮ็ดดีว่ะ ประตูตรงกันเป๊ะเลย เบิ่งนี่ก็ ด้านนี้ก็ลมลื่นดี ลมเย็นสวยๆพี่น้อง อย่างทางนี้ โอ้ คัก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  ฮึบโอ้ โอ้ คัก โอ้ยเสา สวรรค์เห็นไหม โอ้ อันนี้มันก็เห็นตรงกันได้พี่น้องเห็นว่า ประตูนี่ตรงกันเป๊ะเลยเห็นไหมพูดนะตรงจะไปสุดพูดบางเขาย่างไปบางทีเป็นหินมันเลี้ยงไว้อยู่ ตรงเป๊ะเลย เก่งขนาดโอ้โอ้โอ้สะอ่อน แนะนำเลยพี่น้องมา เบิ่งมาเที่ยวกัน ปราสาทหินพิมายเด้ออยู่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมช่องหกสลึงบาทหาซิมครับผม ครับ สวัสดีครับ